เคยลองคิดกันดูไหมครับว่า ถ้าคำสอนโบราณเรื่องความตาย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดล่ะ แต่กลับเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตในวันนี้ได้ดีขึ้น วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่น่าทึ่งนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ หัวใจของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้เลยครับ ในคำสอนบอกไว้ว่ามรณสติ หรือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอเนี่ย ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆนะครับ มันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลย เอ๊ะ ฟังดูขัดๆกันใช่ไหมครับ ว่าการคิดถึงความตายจะให้ประโยชน์ได้ยังไง แต่นี่แหละครับคือความจริงที่เราจะมาค้นพบกัน คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วการคิดถึงจุดจบของชีวิตเนี่ยนะ มันจะกลายเป็นเรื่องดีไปได้ยังไงกันคำถามนี้นี่แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางไปหาคำตอบที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลยก็ได้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ประโยชน์ที่น่าทึ่งของการระลึกถึงความตาย ซึ่งมันไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่คือการจุดประกายพลังจากข้างในต่างหาก คือต้องบอกก่อนเลยว่าประเด็นหลักของการฝึกแบบนี้เนี่ยไม่ใช่การสร้างความกลัวนะครับ แต่เป็นการสร้างโฟกัสให้กับชีวิตเราต่างหาก พอเรารู้ว่าเวลาของเรามีจำกัด เราก็จะเริ่มถามตัวเองอย่างจริงจังว่า อะไรกันแน่ที่มันสำคัญกับชีวิตเราจริง แล้วเราจะเริ่มได้ยังไงล่ะ ขั้นตอนแรกที่นำไปใช้ได้จริงเลยนะครับ ก็คือการคอยตรวจสอบความเป็นจริง หรือการไตร่ตรองถึงความเปราะบางของชีวิตอย่างมีสติ ในทุกๆวัน ในคำสอนเขาแนะนำให้ทบทวนตัวเองวันละสองครั้งเลยนะครับ ก็คือช่วงที่กลางวันกำลังจะเปลี่ยนเป็นกลางคืน และช่วงที่กลางคืนกำลังจะเปลี่ยนเป็นกลางวัน เพื่ออะไรก็เพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวเองอยู่ตลอดว่า เฮ้ย เวลาที่เรามีเนี่ยมันไม่แน่นอนจริง ๆ นะ ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ เขาไม่ได้พูดถึงความตายแบบกว้างๆลอยๆนะครับ แต่ยกตัวอย่างอันตรายที่มันโอ้โหใกล้ตัวเรามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นงูกัด แมงปองต่อย อาหารเป็นพิษ หรือแม้แต่อุบัติเหตุต่างๆ เพื่อจะบอกเราว่าความตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่มันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีจริง ๆ พอเราตระหนักถึงความไม่แน่นอนตรงนี้แล้ว ทีนี้ก็จะมาถึงส่วนที่เป็นแก่นสำคัญของการฝึกฝนแล้วครับ นั่นก็คือการถามคำถามที่เร่งด่วนที่สุดกับตัวเอง นี่คือคำถามนั้นครับ มีอกุศลธรรม หรือถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือ มีเรื่องไม่ดีอะไรที่เรายังทำอยู่ หรือยังละทิ้งมันไปไม่ได้ ซึ่งถ้าเราต้องจากไปในวันนี้เนี่ย สิ่งนั้นมันอาจจะเป็นอุปสรรคกับเราหรือเปล่า เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากๆเลยนะครับ กระตุ้นให้เราต้องสำรวจใจตัวเองแบบจริง ๆ จังๆ เลย และคำตอบของคำถามนี้เนี่ยแหละครับ ที่จะกำหนดเส้นทางชีวิตของเรานับจากวินาทีนี้เลย ซึ่งมันมีอยู่สองทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ มันเป็นทางแยกที่ชัดเจนมาก คือถ้าคำตอบคือใช่ เรายังมีเรื่องไม่ดีที่ต้องแก้ไข เราก็ต้องรีบลงมือจัดการด้วยความพยายามแบบสุดๆไปเลย แต่ถ้าคำตอบคือไม่ ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้ว หนทางข้างหน้ามันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับ โอ้โห แล้วภาพเปรียบเทียบตรงนี้คือทรงพลังมากครับ ถ้าเราพบว่ายังมีสิ่งไม่ดีอยู่ ต้องจัดการมันด้วยความเร่งด่วนระดับที่ว่าเหมือนไฟกำลังลุกไหม้เสื้อผ้า หรือศีรษะของเราอยู่เลย คือมันรอไม่ได้แล้ว ต้องดับเดี๋ยวนี้เท่านั้น ไม่มีการผัดวันประกันพรุ่งเด็ดขาด ส่วนหนทางที่ สอง ถ้าเราสำรวจแล้วไม่พบสิ่งใดค้างคาเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าให้เราหยุดนิ่งนะครับ ไม่ใช่เลย แต่ให้เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยปีติและปราโมทย์คือความสุขใจ ความเบิกบานใจที่ได้ทำดีอย่างเต็มที่ แล้วก็พร้อมที่จะฝึกฝนคุณธรรมความดีต่อไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเลยครับ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าหดหู่เลยนะครับ แต่มันคือการแข่งขันกับเวลาอย่างเปี่ยมสุข เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยยืนยันคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ของเราในทุกๆขณะจิตเลย เราอาจจะนิยามแนวคิดสำคัญนี้ได้เป็นว่าความเร่งด่วนอย่างเปี่ยมสุขนะครับ คือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความตาย จากเรื่องน่ากลัว ให้กลายเป็นเครื่องมือสร้างแรงผลักดันชั้นดีที่จะทำให้เราอยากทำสิ่งดีๆทันที และเห็นคุณค่าของเวลาในปัจจุบันมากขึ้น และประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เป้าหมายสูงสุดของคำสอนนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การเตรียมตัวตายเลยครับ แต่อยู่ที่การทำให้เรามั่นใจว่าในทุกๆวันที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีความหมายที่สุดแล้วจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า หากเปรียบสิ่งไม่ดีในใจของเราเป็นกองไฟ ไฟกองไหนครับ ที่เราควรจะรีบดับเป็นอันดับแรก